ไปที่นะพรรคของพลังประชารัฐกันบ้างนะครับ
ครับ
ก็ล่าสุดครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐนะครับ ก็ออกมาร้องกกต.ครับ ยื่นสอบคุณพิธานะครับ กรณีถือหุ้นสื่อนะครับไอทีวี
ครับ
อาจเข้าข่ายคุณสมบัติต้องห้ามสสนะครับ พร้อมกับระบุว่าเป็นความผิดส่วนบุคคลไม่ถึงขั้นยุบพรรคครับ
ครับก็ในประเด็นนี้ครับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะฮะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐครับมีการยื่นร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ครับให้ตรวจสอบนายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับในกรณีที่ถือหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดครับโดยระบุนะครับว่าจากการตรวจสอบจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับพบข้อมูลของบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนครับเป็นนิติบุคคลที่ยังดำเนินกิจการอยู่ครับและเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนชัดเจนฮะเป็นธุรกิจลูกของอินทัศน์และยังคงมีการนำส่งรายได้ในแต่ละปีครับทั้งนี้ครับจะเป็นการยื่นร้องเรื่องคุณสมบัติและข้อห้ามถือเป็นความผิดเฉพาะบุคคลไม่ถึงขั้นยุบพรรคเหมือนกรณีของอดีตพรรคอนาคตใหม่นะครับ
ครับ
ส่วนกรณีที่คุณพิธาระบุว่าเป็นผู้จัดการกองมรดกและได้ชี้แจงกับปปช.ไปแล้วนายเรืองไกรกล่าวว่าก็ต้องขอขอบคุณครับเพราะเหมือนเป็นการยอมรับไกลๆและเป็นการให้การภาคเศษรับครึ่งไม่รับครึ่งแต่รายชื่อผู้ถือหุ้นบมจ. 6 นะครับระบุชื่อตรงๆและชัดเจนอยู่แล้วครับดังนั้นการยื่นร้องจึงมุ่งประเด็นตรวจสอบเรื่องการขาดคุณสมบัติเฉพาะตัวของนายพิธาครับผ่านกกต.เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและก็หากศาลรับถือเป็นเรื่องใหญ่และโดยส่วนตัวได้เตรียมข้อมูลทางกฎหมายไว้พร้อมแล้วครับ
ครับนายเรืองไกรก็ยังกล่าวเสริมนะครับ บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยได้ไปยื่นเรื่องต่อปปช.กรณีที่นายพิธาไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สินหุ้นดังกล่าวด้วยนะครับ โดยนายเรืองไกรบอกว่าไม่เปิดเผยรายละเอียดที่ผู้ที่ส่งข้อมูลมาให้นะครับ แต่เชื่อว่ามาจากคนในที่ประชุมนะฮะในวันที่มีประชุมหุ้นของ ไอทีวี นะฮะซึ่งมีเป็นจำนวนมากนะครับก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าการที่แต่งตัวมายื่นของคุณเรืองไกรในวันนี้คุณผู้ชมดูภาพนะฮะ
ครับ
ที่มาร้องต่อกกต.เนี่ยใส่กางเกงสีส้มลายผีฮาโลวีนนะครับ
อืม ครับ ครับ
โดยที่นายเรืองไกรก็ระบุว่าตั้งใจจะใส่มาเลยแหละขณะที่นายวรัญชัยโชคชนะนะครับไปยืนอยู่ข้างๆนายเรืองไกรระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่พร้อมกับชูป้ายขอสนับสนุนให้กำลังใจนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแต่บรรยากาศก็ยังเป็นไปด้วยความสงบครับ
ครับก็คือคุณวรัญชัยเนี่ยก็สามารถอยู่ในภาพสื่อได้ตลอดเวลานะฮะหลายสิบปีก็ยังอยู่ได้นะครับ
นะฮะ ไม่ได้หายไปไหน
ไม่ได้หายไปไหนฮะ
นะครับรู้จักว่าซีนไหน
อ่ะ ใช่ควรออกไม่ควรออก
<laughs> คนจะอยู่
ครับ